สวัสดีครับวันนี้อ้ายปากห้วยจะพาไปชมวิถี หากินของชาวประมงอำเภอเขมราฐนะครับ นี่จะพาไปไหลมองครับวันนี้ครับไหลมองกลางแม่น้ำโขงครับนี่คือพานตุ้ยครับ ขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่อง YouTube ด้วยนะครับพี่น้อง นี่คือลุ่มแม่น้ำโขงอำเภอเขมราฐครับ ช่วงนี้ก็ตะเวนจะตกดินแล้วครับ ประมาณหกโมงถึงห้าโมงใกล้จะห้าโมงแลงครับปลากำลังเริ่มจะถือครับพี่น้อง นี่คือมองเขาจะนำไปไหลครับคือมองสิบสี่เส้นพี่น้องตาใหญ่ครับ จะโดนปลาตัวละ สามโลสี่โลครับปลาเพียหรือปลากำครับภาษาไทยเขาก็เอิ่นว่าปลากาครับ นี่ครับคือฝั่งเมืองไทยครับอำเภอเขมราฐ ชาวบ้านหนองวิไลก็ได้เลี้ยงปลาแม่น้ำกระชังครับ เป็นปลานิ่นหรือปลาซีพีครับพี่น้อง บรรยากาศของแม่น้ำโขงครับวันเสาร์จะมีถนนคนเดินนะครับพี่น้องมา เที่ยวชมได้ครับอยู่อำเภอเขมราฐ จะมีร้านอาหารรีสอร์ทแล่โขง หลายครับรีสอร์ทครับไอ ครับติดต่อห้องพักเลยครับเขมราฐบรรยากาศดีครับ นี่ครับคือนายพานนายพานตุ้ยครับสนใจติดต่อเหยื่อมักได้ครับตกปลากดปลายางครับเหยื่อสูตรเพิ่นดีครับเป็นเหยื่อหมินระดับอำเภอเลยครับพี่น้องติดต่อได้ช่างต้อยฟิชชิ่งเขมราฐนะครับ นี่ครับเราจะนำเรือออกไปกลาง แม่น้ำโขงครับ จะไปไหลมองครับ ฝั่งตรงข้ามไปคือสปป.ลาวครับคือประเทศลาวครับ ปากเซ่แขวงสะหวันนะเขตครับพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองไทยครับนี่ครับ คือ ร้านอาหารแลกโขงครับพี่น้อง สนใจมาเที่ยวได้ครับถนนคนเดินมาพักที่นี่ครับอาหารอร่อยตามริมแม่น้ำโขงจะมีร้านอาหารหลายครับโขงพนอกพะเนียง ร้านกาแฟกาแฟหลายครับพี่น้อง นี่คือร่องน้ำลึก ของกลางแม่น้ำโขงครับ ที่ภาษาลาวเขาเอิ้นแป๋วครับแป๋ว นี่คือป้อมครับป้อม แบ่งดินแดนแบ่งเขตน้ำลึกครับป้อมครับเป็นหลักเป็นหลักเขตครับ หลักเขตน้ำลึกสมัยโบราณเขาได้นำเรือบักลากของสินค้าขึ้นมากลางแม่น้ำโขงเพื่อจะนำสินค้าขึ้นไปขายครับพี่น้อง บ่แม่นหลักเขตแบ่งแดนนะครับเป็นเขต ร่องน้ำลึกของแม่น้ำโขงครับ อ่าถึงเป้าหมายแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิโชว์สาธิตไหลมองเบิ่งพี่น้องครับติดตามได้เด้อครับ ถึงเป้าหมายน้ำลึกแล้วครับ นี่ครับเพิ่นจะไหลมองค่อยๆดับเรือครับ นี่ครับวิธีวิธีการไหลมองปลาปลาเพียครับ นี่คือป้อมครับป้อมคือหลักแดน น้ำลึกครับพี่น้องสมัยตะกี้เพิ่นจะนำเรือบักขนสินค้าตามริมแม่น้ำโขงขึ้นมาครับ ชาวประมงเราก็จะมาหาปลาหลากหลายวิธีครับมีวิธีไหลมองตีมองบังครับนี่ครับ ชมเลยครับวิธีไหลมองปลาเพียครับปลาเพียคือปลากาปลาอีกำปลาอีตุเหรอครับพี่น้อง ติดตามอ้ายปากห้วยได้นะครับอ้ายปากห้วยจะพามา ล่าปลาครับกลางริมแม่น้ำโขง ติดตามนะครับว่าจะโดนปลาบ่ครับวันนี้ครับ นี่คือการตกม่องกันครับตกม่องกันครับ ปอมไว้กับแขนมองไว้ครับแขนมองปอมไว้ครับเพื่อจะยั่งไว้ครับว่าเขาจะเอาจักว่าจักว่าน้ำลึกเท่าใดครับ นี่ครับค่อยๆเบาๆครับ นี่ครับปอมมองกับตาปอมมันดังปุ๊บหรือมันมันสิโดนปลาครับพี่น้องแต่ว่าดังบ่ได้ครับปลามันสิตกใจครับ แต่ตอนนี้ภาคบ่ได้ครับปลาไม่ตกใจครับเราต้องค่อยๆไปครับพี่น้อง สังเกตปลอมเลยครับขันมันบึ้มแสดงว่าถือปลาครับ นี่แหละครับจังหวะแถวนี้แหละครับปลาจะอยู่ครับพี่น้อง แถวแถวนี้แหละครับ ติดตามด้วยครับว่าจะมานบ่ครับ สู้อยู่พี่น้องสู้อยู่สู้อยู่ สู้อยู่พี่น้องสู้อยู่สู้อยู่ นะตุ้ยเอาแม่เอาแม่เอาแม่นะตุ้ยเอาเอาก่อนมันสิรุดช่วงช่วงมันถึงนี่พอได้ลง YouTube นี่ ติดตามได้เลยพี่น้องติดตามได้เลยครับ ถือเลยพี่น้องหมานหมานเลยพี่น้อง ค่อยๆเด้อพี่น้องพี่น้องติดตามได้ครับ ถือถือแท้เลยครับพี่น้องบ่ได้มู่ครับอ้ายปากหวยมากครับอ้ายปากหวยไม่มีผิดหวังเลยครับพี่น้องครับ ติดตามเลยครับนี่คือผ่านตัวครับเขมราชพิชชิ่งครับ เป็นเหยื่อหมักอันดับหนึ่งของอำเภอเขมราชครับติดต่อสอบถามได้อ้ายปากห้วยครับส่งทั่วประเทศครับเหยื่อหมักตกปลากดครับใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วครับพี่น้อง นี่ครับอ้ายปากห้วยบ่ได้มู่แล้วครับติดตามได้เลยครับพี่น้อง ชมเลยชมเลย หกนาทีกว่า ยังอยู่บ่น่ะตุ้ย อยู่ให้แม่นอนนะตุ้ยเนาะ อุ้ย อยู่บ่นะตุ้ย อยู่อยู่บ่นะตุ้ย คือบ่เอามาฟังทางนี้ อุ้ยบ่อยู่
แต่มันตัวใหญ่มันบ่ลมหัวน่ะ
บ่ลมหัว
มันค่อยๆนะมันนี่ ค่อยๆไป เครื่องนี้
เอาไหมพี่น้องเอาไหมเอาไหม พลาดว่างั้นนั่น พลาดพลาดว่างั้นพี่น้องเอาไหมเอาไหม บ่ล้มหัวมันครับมันตัวใหญ่ เอาไหมพี่น้องงั้นบ่ล้มหัวพี่น้องอู้ยเสียดายขนาดเอานำบ่ทัน นี่ครับติดตามได้อีกครับโอ้ดังบ่ได้ว่างั้นมันสู้นะครับบ่ล้มหัวมันพี่น้อง เฮ้ยอุ้ย เอาเลยพี่น้องเอาเลยพี่น้อง อยู่บ่ อยู่อยู่บ่ อุ้ยอุ้ยอยู่พี่น้อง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 
ใครเออ
ติดตามเลยพี่น้อง ปูปากเซ่ซอยแล้วครับพี่น้องพี่น้องติดตามเลยพี่น้อง ถึงเลยพี่น้องบ่ได้โม้เลยพี่น้อง ว่างั้นมันบ่ดูบ่อยู่พี่น้อง นี่ติดตามอ้ายปากห้วยได้ครับของแท้เลยครับ อยู่บนนะตุ้ย อยู่อยู่อยู่ว่าซั่น เฮ้ยของแท้เลยพี่น้อง นี่ครับปลาเพียครับปลาเพียไปกำครับพี่น้อง ผ่านโต้ยครับผ่านโต้ยฝีมือครับ ฝีมือครับฝีมือบ่ ไหลไปอีกไหลไปอีกปดปด
เดี๋ยวว่ามันสิของบ่ได้ตกไหม
อุ้ย ตกยังบ่แล้วพี่น้อง ฝีมืออ้ายปากห้วยครับติดตามได้ครับ สนใจเหยื่อมักก็ติดต่อมาได้ครับ เขมราชฟิชชิ่งครับมีเหยื่อหมักส่งถึง ทั่วประเทศเลยครับตกปรากฏครับจะน้อยปรากฏปลายางพี่น้อง นี่ครับบุ้ยปลาเพียปลาไอกำครับภาษาไทยเขาคือเรียกปลากาครับพี่น้อง นี่ครับบ่ได้โม้ครับแม่น้ำโขงครับ ขอฝากกดตะไคร้ให้อ้ายปากห้วยน้ำเด้อครับจะพามาหาปลาสดๆให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่คือพานโต้ยครับพานโต้ย อุ้ยบางหันมันบ่อยู่เนาะโต้ยเนาะ
เออบ่อยู่
มันตัวใหญ่
ลมหัวมันบ่ลมหัว
เป็นไดมานบ่มาข่อยมานบ่
<laughs> มานมานมาน
นานมากครับ อ้ายปากห้วยมันหมานนะครับพี่น้อง ฮือฮือฮือ บ่ผิดหวังครับติดตามอ้ายปากห้วยบ่ผิดหวังครับจะพาหาปลาแม่น้ำโขงให้เบิ่งสดๆเลยครับพี่น้องบ่ได้โม้ครับอยากกินปลาโขงทักหาอ้ายปากห้วยเลยครับนี่แม่น้ำโขงครับบ่แม่นเขื่อนครับ น้ำไหลแรงอีกครับ นี่ครับนี่ครับจับดีๆได้หลุดมือได้ โตละหาหกร้อยวะนั่น นี่ครับพานโต้ยครับเพิ่นจะพากลับแล้วครับ โชว์ดูโชว์ดูเฮา อุ้ยโกปันหานมื้อนี้ ปั้นไปสามโตแล้วครับมื้อนี้ครับ อ้ายนี่ <laughs> กลับได้ครับนี่ครับอำเภอเขมราฐครับ ช่วงแรงๆก็จะออกมาหากินกันจังซี่แหละครับ พี่น้อง ถึงฤดูเดือนหกก็จะออกล่าตกปลาตกหยังครับพี่น้องช่วงนี้จะไหลม่องหรือตีม่อง ใส่เบ็ดเพียกครับ จะหากินแบบธรรมชาติของตามลุ่มแม่น้ำโขงครับ นี่ครับนี่ครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง มากับพานตัวจริงว่ามีผิดหวังครับ อย่าลืมติดตามอ้ายปากห้วยในช่อง YouTube ด้วยนะครับพิมพ์เข้าไปว่าอ้ายปากห้วยครับ เดี๋ยวจะพามาหาปลาแม่น้ำโขงให้เบิ่งสดๆเลยครับ นี่ โอ้ตัวแรกเนาะตัวใหญ่เนาะบ่อยู่เนาะ โยบเลย ตะวันกำลังจะตกดินแล้วครับพี่น้องบรรยากาศของริมแม่น้ำโขงสวยงามมากเลยครับ หน้าหนาวก็หายออกไปแน่แล้วครับ บรรยากาศของแม่น้ำโขงเรียบสบาย นี่ครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ ไหลมองครับไหลมอง โดบโดบครับเมื่อยครับโดบ